ครับตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งนักฟุตบอลที่มาคัดตัวในโครงการ Talent ไอ ดี นะครับเราก็เห็นว่าคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาด้วยอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเพียดารัศวัสดิ์ครับ อายุ สิบห้า ปี มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับตำแหน่งหน้าเป้าครับ
ได้ข่าวว่ามีดีกรีเป็นระดับดาวซันโวยูทลีกในรุ่น สิบหก ปีฤดูกาลล่าสุดกับอัสสัมธนนะครับ ยิงไปกี่ประตู
สิบแปด ประตูครับ
สิบแปด ประตู พอตัวเองมีดีกรีระดับเนี้ย เจอคนอื่นๆเรามีกดดันกับเรื่องนี้ไหมว่าเรากลัวจะแสดงผลงานไม่ดีเหมือนที่ทำในยูทลีกอะไรเงี้ยครับ
ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับ แค่ทำเต็มที่ที่สุดก็พอแล้ว
ผลงานตัวเองวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีในระดับหนึ่งครับ
ถ้าประเมินตัวเองให้เท่าไหร่เต็มสิบ
เจ็ดพอครับวันนี้
วันนี้ให้เจ็ดนี่แสดงว่าอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่อ่ะแล้วถ้าจุดที่ทำได้ดีที่สุดวันนี้คืออะไรครับ
การครองบอลครับ
การครองบอลคิดว่าวันนี้ครองบอลได้ดี
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะถามว่าปัจจัยอะไรครับในการที่สมมตินักฟุตบอลคนหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นนักฟุตบอลทีมชาติได้คิดว่าสิ่งสำคัญที่นักฟุตบอลคนนั้นต้องมีคืออะไรครับ
หลักๆเลยครับก็คือวินัยครับ เด็กไทยส่วนใหญ่ชอบไม่มีวินัยครับ ทำให้ไปไหนไม่ค่อยไกลครับ
แล้วเรามีวินัยไหม
มีครับ
<laughs> มีอยู่แล้วไม่นอกลู่นอกทางแน่นอนนะอ๋อก็เรื่องของระเบียบวินัยครับแล้วก็ขยันฝึกซ้อมด้วยเนาะเพราะเห็นว่าก่อนมานี่โอ้โหวิ่งยับเลยใช่ไหมพยายามเรียกแรงให้มากที่สุดเพราะว่าต้องบอกว่าการคัดครั้งนี้เนี่ยมาคัดในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับมันก็มีช่วงหยุดไปพอกลับมาน้องก็เต็มที่เลยโค้ชที่เราเจอวันนี้หรือว่าเจ้าหน้าที่ทางฟีฟ่าเนี่ยเขา
ครับ
สอนอะไรเราหรือว่าบอกอะไรเราเป็นพิเศษนะครับกับการคัดเลือกในโครงการ Talent ไอ ดี
เรื่องการยืนตำแหน่งครับแบบ
ครับ
high pressure แบบ press แดนบนว่ากองหน้าต้องทำอะไรมั่ง
ครับ อืม
ต้องปิดยังไง
ครับก็ถือว่าเป็นฟุตบอลสมัยใหม่นะครับเรื่องของการ pressing อะไรต่างๆแล้วก็วันนี้เนี่ยก็โค้ชก็ได้ให้รายละเอียดกับน้องไปแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ต้องดูว่าน้องจะเข้าสู่โครงการ Talent ไอ ดี ได้ไปถึงจุดไหนนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับน้องพายมากๆนะครับ